สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ นี่เป็นบรรยากาศ ของการเปิดฤดูกาล สำหรับ งานบริการ เรื่องของดินนะครับ นี่คือทีมงานนอพันนิพา เปิดฤดูกาลแล้ว หลังจากเสร็จ ในเรื่องของ การเกี่ยวข้าวครับการเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรข้าวนาปีฤดูกาลพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ย จบสิ้นเป็นที่เรียบร้อย นี่ฟางยังไม่แห้งดีเท่าไหร่เลย นะครับลุยก่อนเลยครับ ลูกค้า ลูกค้าตามแบบ ต้องการ ที่จะ ถมที่ นะครับนี่ก็เป็นหน้าดินสวยๆ วันนี้เราก็บริการกันอยู่ที่ บ้านตะลำน้อยครับตำบลหินเหล็กไฟอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ รถขุดโกเบโก้ เอส เค สองร้อยขีดสิบ ทีมงานนอพันนิพา โดยมีเถ้าแก่หนุ่ม เป็นผู้ บริหาร นะครับ คนขับแมคโครก็คือฝั่งของพี่ต้นสุดหล่อแล้วครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนล่ะ ก่อนหน้านี้ ก็ไปอยู่กับฟ้าบันดาล เสร็จจาก งานที่อำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ ก็ผลิกตัวออกมาครับมาลุยงานด้านนอก ปล่อยตัวออกไปก็คือเสียอันครับฮีโนเมกาสีแดงแรงฤทธิ์ คันต่อไปครับ อีซูซุเดก้านี่ก็สีแดงแรงฤทธิ์เช่นเดียวกัน เป็นฝั่งของพี่ยูงครับ ส่วนคันที่สามก็จะเป็นพ่อยอด อ่าล็อกกี้ วันแรกเปิดฤดูกาลกันก่อนเลยสามคันนะครับเดี๋ยวของผม ก็จะเข้ามาสมทบอีก สองคันก็จะเป็นห้าคัน คันหนึ่งเนี่ยติดภารกิจอยู่กับฝั่งของทีมงานฟ้าบันดาลอยู่ อีกคัน คนขับยังไม่พร้อม วันแรกก็ ลุยกันไปก่อนสามคันนะครับวิ่งไม่ไกลครับ วิ่งระยะใกล้ๆกิโลสองกิโล หน้าดินสวยๆนะครับ สนใจหน้าดินก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ ไปแล้ว ด้านข้างก็จะเป็นป่าอ้อยครับ เดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ย นี่มาแล้วพ่อยอด ปีนี้ พ่อยอดเอาฉายานี้ไปเลยนะครับฉายาเท่าซิ่ง ต่อไปผมจะไม่เรียกพ่อยอดว่า อ่า พ่อยอดแล้ว ผมจะเรียกว่าเท่าซิ่งแล้วต่อไปนี้ เพราะว่าแรงเหลือเกินครับตอนเข้ามาสวนทางกันเที่ยวแรกออกไปเนี่ย โอ้โห เสียงสนั่นหวั่นไหวเลย ก็เป็นประเภทรถไฟนอกรางครับ แทบจะทั้งทีมแหละ ทั้งรถขุด ทั้งรถบรรทุก นี่ เจ้าของนากับพ่อยอด อันนี้ก็ขุดลอกหน้าดินบางๆครับ ประมาณ ยี่สิบเซน อ่า เอาคันนาออก นะครับให้นาแปลงข้างหลังเป็นแปลงเดียวกับที่รถอยู่เลย กลับมารวมทีมกันอีกครั้ง สำหรับปลายปีฤดูกาลพอศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ อีกหน่อยเดี๋ยวก็ปีใหม่แล้ว เต็มที่เต็มถังก็นู่นแหละ หลังปีใหม่ ปีหกแปด นะครับก็เป็นฤดูกาลหกเจ็ดทับหกแปด สำหรับ งานวิ่งดิน นะครับขุดสระถมที่ ปรับพื้นนานะงานแมคโคร ขุด ไร่นาสวนผสมขุดบ่อขุด ทำทุกสิ่งทุกอย่างแหละครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ หน้างานหลักๆก็จะอยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์ อ่ะคุยกันก่อนครับ ช่วงแรกๆก็จะ ในการประสานงานการติดต่อเจ้าของที่นะติดต่อ บ่อดิน ก็จะอยู่ในขั้นตอนที่ อาจจะดู ติดขัดอยู่ แต่ว่า งานนี้ เขามีการติดต่อไว้ล่วงหน้าแล้วครับ และบางทีมงานนะครับ บางทีมงานบางพื้นที่เปิดฤดูกาลวันแรกเนี่ยดัน ดันกันสนั่นหวั่นไหวเลยก็คือ บ่อดินเนี่ยยังวิ่งลำบาก แต่ว่า หนอพันนิพาของเราถือว่าเปิดงานได้สวยครับเนี่ย เนื้อที่ประมาณสามไร่ที่จะขุดตอนนี้เลย หน้าดินเป็นดินทรายดินร่วนนะครับสวยๆเลยครับ รถก็ใหญ่รถก็ใหม่ หกล้อที่วิ่งด้วยนี่ก็ บอกเลยว่า ปีที่ผ่านมาก็ทำเงินกันไปเยอะนะครับ เนี่ยหน้าดินสวยมาก ช่วงแรก เปิดฤดูกาลกันสามคัน แล้วเดี๋ยวมาเพิ่มอีกสอง นะครับเดี๋ยวมาเพิ่มอีกสอง นี่ครับปลูกผักถมที่เนี่ยแน่นดีเลยนะเนี่ย ปลูกผักก็สวยงามเลยเป็นหน้าดิน วิตามิน เต็มเปี่ยม อันนี้เท่าแก่เอารถมาทิ้งไว้ให้เลย ใช่ไหมพี่ต้น เสียหนุ่มเอารถมาทิ้งไว้ให้เลยเนาะโอ้ทำไมดีจังเลยปีนี้เสียหนุ่มเนี่ย ยังไม่เจอ ยังไม่เจอตัวนะครับ ยังไม่เจอตัวเท่าแก่ เจอแต่รถ ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะย้ายมาเนี่ยฝั่งของ รถขุดคันนี้นะครับของนอพันธิพาของเสียหนุ่มนี่ก็ ขุดบ่อขุดโคลนอยู่ ในการขุดลอก บ่อบำบัดน้ำของโรงงานน้ำตาลบุรีรัมย์ ร่วมกับทีมงานชอโชคดีชนกิจนะครับ พอมีงานข้างนอกก็โยกออกมาก่อน โยกออกมาคันหนึ่ง ก็มีรถเข้าไปแทนที่อยู่ข้างในของชอโชคดีเนี่ยสี่ห้าคันเลย ตักโคลนตักอะไร ยังไม่ได้แวะไปดูนะครับก็เกือบเสร็จแล้วแหละ พอรู้ข่าวว่าเขา ยกรถมาฝั่งนี้ก็ตามมาเลย มาไว งานเยอะไหมพี่ต้นปีนี้ คิดว่างานที่เราดูดูไว้เนี่ย
ก็ ก็น่าจะหลายอยู่ครับ
เยอะอยู่เนาะ บ่อดินนี่ถือว่ามาตรฐานเลยเปิดฤดูกาล บางทีมนี่ดันตูดกันสนั่นหวั่นไหวเนาะ แต่ของเราเนี่ยโอ้โหมาตรฐานครับ อันนี้คือแปลงแรก ก็อยู่หลังบ้านพ่อยอดเลยนะเนี่ย หลังบ้านพี่ต้นเลยเนี่ยบ้านพี่ต้นอยู่ตรงนี้ อ้อยเขาก็จะเปิดฤดูกาลแล้วเปิดหีบเร็วๆนี้ โอ้โห เด็กครับไม่แน่นะเราอาจจะได้เห็นเขาตัดอ้อยปุ๊บเราก็วิ่งดินอยู่ตรงนี้ด้วย <laughs> ดูมัน หลายๆมุมหลายๆบรรยากาศ อ่ะตอนนี้ก็รอหกล้อ โอเค เอาไว้เจอกันใหม่ครับ เดี๋ยวผมก็จะด่วนไป หาเจ้ายอดขุนทรัพย์ที่อยู่ฝั่งของหน้างาน ทีมงานฟ้าบันดาล เดี๋ยว คนขับอีกคันพร้อม นะครับเจ้ายอดอัศวินก็จะเข้ามาทันที พักกันไว้เพียงเท่านี้ครับผม ถือว่าเป็นการเปิดฤดูกาลที่ สมบูรณ์แบบ ของทีมงานนอพันนิพา ก็มีรถในสังกัดสำหรับหกล้อเนี่ยห้าคัน ส่วนปีนี้จะรับเพิ่มหรือว่าคัดออกยังไง ก็ค่อย มาติดตามกันครับ